สวัสดีค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะค่ะพี่น้องคะมาเด้อกินข้าวสวัสดีค่ะวันนี้เรามีพอมเมสแล้วก็ชิคกิ้งสนิเนตแล้วก็มีสลัดแล้วก็ดรสซิ่งนะคะอืมอีด้าห์ฮวิอมฟริตชิคกิ้งสเนตแล้วกเล็กต์อสลัดอืมเจ๊ตุ่ร์บราสุดิคกิ้วมีล์กี้ด้าวอืม กินเนื้อแต่ไม่ใช่เนื้อแต่ก็มีเคล็ดลับด้วยที่ทำให้เนื้อไม่เหนียวเหนอะใช่ไหมคะใช่ค่ะถ้าเราก็ซื้อมันจื้อทีคมีเคล็ดล้วแต่ แล้วแต่มาตนะครับพี่น้องช,ช่วงคองเองสินะเร้วกับ้านก็จะทรงเออทรงเงินส่วนหนึ่งังสินะช่วยแคมเซอร์นี่นะครับพี่น้องคะเกี่ยวกับคมเสิร์ฟนฟ็อก์นิ่งเพื่อไปวิจงวิจัยยังก่ากันไปเนาะค่ะเนาะก็เลยจะเป็นกล่องสีชมพูช่วงนี้ Vad sa Tove räddar liv. Jag orkar. Så, ska vi se. Lite kyckling. Kan jag på den. Ursäkta. Kan jag få en halv? Halv? Ja. Ska mm. jag klippa den? Ja. เดี๋ยวเราจะสนิทมันไปโบดมาด้วยนะคะขอ p o m i s e o n f l i c t c o n f l i t ไม่สิ่งสุดสัตว์ Stoppa, Tack. Du ska få banda en capinone nu. Det har sallad. Sallad. Här är lite sallad. Vill we'll du ha jag är Lite oh, yeah, sallad med jag. Ja. Lite. เาราทมเบาทานข้าวทานข้าวค่ะไปโบทมาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเท่ากับที่เพิ่อนป็นพนักงานท่านนั่นเพิ่นเอาสมุดนะค่ะเนาะเป็นหนังสือซองเหล็มไม่ใหม่หาไม่ตายและลูกนะคะ เป็นอของขวัญน,นะคะฟิกือมองกับแกฟิกวีพ่วนะคะแล้วก็ไม่ตาลกรอบคุณกันๆแบบว่าเลมนี่เก็ไ้เป็นแบบเป็นที่ละลึกเดอ้ออันนั้นนี่นะคะแบบเลมนึงอะแพงพี่น้องคะตะ้องหลายลอยโครนนะคะแล้วก็มอบให้แม่ไตและลูกมันแบบมีความหมายมากนะคะ มันเป็นเกี่ยวกันกับอโปอะไรอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องแต่แบบถามว่าเพื่นมอบเวยน้ำใจเราเพื่อนมอบด,ด้วยเป็นแบบเป็นซิ่งที่แบบไม่ไม่เราก็โมเมนทุกคนได้นะคะมีเมตตายกับลูกๆได้นะคะอืมแลลีนากะวาดลูก วาดรูปเดอรี่ตะอ,อกสอนเทคเนิคนี่แล้วเหรอ,อแล้วลีน่าก็ว,วาดรูปแอมห้เพิ่นนั่มค่ะพี่น้องโอ้เพิ่นฮักแอมด็กหน่วยสองคนเหตุกาพี่น้องเอ้ยอันดี้เบลเบกอืมอืมอืม ก็ม,มาแน่ๆที่มือเลยนะืมมันหัวเป็นดบก็ไม่แป่กจ้ะเดินลมายให้วเด็กกูเยเรียกสักพักตอนเมึดนี่มันหมิดแล้วค่ะพี่น้องนี่เสักพักมันจจใจอ่ะจังจะออกไปน้่งใช่หนา

Vänta! Ett, två, Först ska vi bara skära Nu! Ett, två, tre! Ett, två, Kan ja. mm. mm. vi göra det igen fast, fast lite snabbare? Mm. Vad är det du vill göra? Vi gör det ska snabbare, att de hinner redan. Okay.

นาลฝันก่แะัดก่ะไหน่อเนน้องซมีหัวเมวสินัอินทรีย์อินทรีทานยอยเหราะเด็กๆทานบุญแล้วด้วยเ้าเป็นกัะเสื้อซื้อเครื่องเดิมให้เด็กน่อยพร้อมพี่น้องค่ะนี่ฟิกกี้วัชินเทคเกลาอเป็นยูสนะคะ Ừ. đồ hằng mìa tay đi mát mhm ừ. Đi tập ra mhm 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 tốt mưa mhm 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 โอ้มาแล้วมาแล้วคิดถึงจังเลยอาทิตย์หน้าบ่มีอาทิตย์หน้าเพื่อนเพิ่นจะไปไ,ะไปประชุมเกี่ยวกับออการอ,อ,อัมเพออืน่นนะครพี่น,อน้องอาทิตย์หน้าจะจอ<ร>อาทิตย์หน้าจะไป่ได้ไปกเงในหัวฟสองหัวาดู่ดูดูสุดยเราะดูเานเลี้ยดาวดั่เรยเลีย Mamma. Men då behöver du inte ta den. Det finns en, här, en mjuka del. Jag älskar hårda. Mm. Jag älskar mjuka. Kebab. Min favoritmat är den här maten. Den som Sonja som United Du tog den hårda igen. Mamma sa att du ska ta den mjuka. อ,อ,อ้ไอ้แกคอวอ้เขาบอกตรงหัวแ่บเขาบอกว่าม,มันแข็งแข็งก็ไม่ต้องกินส่วนแข็งไมา่ตายบอกให้กินส่วนที่มันนุ่มแต่หนูชอบเออที่ตรงแข็งมาสาาส่จมิดิดินจุด ราไปที่นั่นเราครบเราออบเราสงบเราไม่ได้เรื่องแล้วก็ได้เจอเป็นแบบสมาคมแบบพี่น้องเจอแบบคนทีไปตรงนั้นอืม,มีการเข้าลบกันแลกกันอผู้ใหญ่เข้าลบเด็กหน่อยเด็กหน่อยเข้าลบผู้ใหญ่เสียพี่น้องคะ Oj, tjejerna är en vatten på våra grönsaker. Tjejerna går Nej. Vad gör du? Mm. Lite snissel. Som mm. gjorde det bra. Mm. Jag älskar dig. Mamma mm. älskar det också, mycket. Mm. Jag älskar dig också, mycket. Mm. Mm. Jag älskar båda två mycket. 10% tycker om mig och 10% älskar Lina. Nej, jag älskar mycket. Ingen procent. Mycket blir ju mycket. Mest i hela världen. Mycket är så långt då. Very much. Love you. Very much. Mm. More. 100%. Mer än 100%. Mycket mer. 1000. Mycket mer. Det finns inga ord det. Mm. det. För ni är mina barn. Vilken okay. mm. är min? är va? Nej. Den är lite mindre. Okej, jag vet inte för Nina har också druckit båda två. Det här är min och det här är there, din för du har så och jag har så. Är du säkert? Ja. โอเคนะคะพ day, ี่น้องขาแจ้งได้แจ้งเจอกันไหมคะไม่เซ่เฮ้ดูท่านผู้ชมไหมเดี๋ยวบายบายค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็มืดแล้วค่ะพี่น้องมืดแล้วเวลาวนไปเร็วมากพ่อจะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้โอ้ยแต่ละหมึอแต่ละเว้นเนาะค่ะเนาะแต่เราก็มีความสุขในแบบของเรานะคะโอเคพี่เซี่เฮ้ดูท่านผู้ชมบายบายค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากๆเฮ้ด